เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใคร เราจะดำเนินชีวิตอย่างผู้มีชัยชนะ โรมบทที่ 5 ข้อที่ 1 กล่าวว่า เหตุฉะนั้น เมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขในพระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาที่รัก ลูกเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ลูกเป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยทางพระเยซูคริสต์ ลูกทำทุกอย่างด้วยความเป็นเลิศ โดยพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในลูก ลูกคือผู้ได้รับความรักที่มั่นคงและสมบูรณ์แล้ว ลูกมีความบริบูรณ์ในชีวิตแล้ว เมื่อลูกเผชิญปัญหา ลูกจะมุ่งมองไปที่ความจริงของพระองค์ มุ่งมองไปที่ถ้อยคำของพระองค์ ลูกจะไม่ยอมให้ความรู้สึกใดๆ มีอิทธิพลเหนือความจริงของพระองค์ เพราะลูกเชื่อว่าการจัดเตรียมของพระองค์มีอย่างครบบริบูรณ์ในชีวิตของลูก ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน